โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกมใหม่ของ Roller Coin ให้ดูกันนะครับ มันมีทั้งหมด สองเกมนะครับ ที่มาใหม่นะ <laughs> ยังไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเล่นดูให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเว็บของ Roller Coin นะครับ เราจะมาเล่นเกมใหม่กันนะครับ ให้กดที่เกมนะครับ โอเค เกมใหม่สองตัวนี้นะครับ ที่เอามาใหม่ล่าสุด อันนี้ล่าสุดนะครับ เกมนี้ผมรู้สึกว่าเล่นในโทรศัพท์เล่นยากนะครับ ถ้าว่าเล่นในคอมนี่เล่นง่ายมากกว่านะครับ เกมนี้ก็เล่นในโทรศัพท์เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันยากนิดนึงนะ มันไม่ค่อยไป กดไม่ค่อยไปประมาณนั้นนะ อันนี้ยิ่งกดไม่ไปเลยในโทรศัพท์นะ เล่นยาก เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้กันก่อนนะครับ โอเค กดสตาร์ทนะ โอเค ถ้าเล่นกับคอมเนี่ย สองปุ่มนี้นะ บนกับล่างนะครับ รถมันจะไปทางนี้นะ แล้วก็จะมีสิ่งกีดขวางมาทางนี้นะ ให้เรากดขึ้นบนลงล่างประมาณนั้นนะ มันมีสามแถวนะครับ โอเค กดสตาร์ทได้เลยนะ เล่นยากเหมือนกันนะ เห็นไหม โอเค จะมีสามแถวเห็นไหม ชนก้อนหินก็ไม่ได้นะ ปั๊บ ชนรถก็ไม่ได้นะ ชนได้ไม่เกินสามครั้งนะเล่นยากเหมือนกันนะ ในมือถือก็ยากนะอืมเนี่ยเนี่ยมันยากตรงนี้นะ ไม่รู้จะไปทางไหนอะ โอเค ผ่านแล้วนะ มันเล่นยากตรงนั้นแล้ว มันมาทีเดียว มันกั้นหมดเลยสาม สามช่องอะ แล้วจะให้เราไปทางไหนนะ <laughs> กวนตีนนะ โอเค กดตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเล่นเกมนะนะ เกมใหม่นะ ใหม่ล่าสุด เล่นผม ผมเล่นกับมือถือผมงงมากเลยนะ แต่เพราะว่ามาเล่นคอมนี้ อ๋อ มาเล่นแบบนี้นะ โอเค เล่นยากนะมือถือมั่วหมด เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ย เขาเรียกคอมเนี่ย เรียกมือถือไม่รู้จะกดตรงไหนอ่ะ ผมเคยเล่นกับมือถือเล่น กว่าจะ ได้ก็ ไม่ได้อะยอมแพ้ โอเคมาเรียกคอมด้วย เห็นไหมเรียกคอมเห็นไหมง่าย แค่เรายิงนะ แต่ว่าเราเล่นกับมือถือเล่นยากไง เอาวัดใจฮะ เห็นไหม แป๊บเดียว <laughs> แล้วเล่นกับมือถือเล่นยากนะโอเค คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับช่วงนี้ก็มีอีเวนต์นะ ให้มาเล่นกัน ได้นะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ